Sorry สวัสดีครับวันนี้เจอกันกับผมหมอกฤษณ์ Surely กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับคลิปทำนายดวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แบบเจาะลึกกันกับผมหมอกฤษณ์ Surely ในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาให้กับคนที่เกิดในราศีสิงห์หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาถึงวันที่ สิบหก กันยายน เป็นการทำนายดวงชะตาแบบรวมๆกว้างๆเกี่ยวกับเรื่องราวของเจ้าชะตา งานเงินอุปสรรคปัญหาความรักโชคลาภรวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ควรจะไปสักการะบูชาในช่วงเวลาที่ดวงชะตามีปัญหา โดยเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ในเรื่องของการทำนายไปถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมเป็นการทำนายดวงชะตาประจำปีนี้เลยนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปคุยรายละเอียดกันกับคนที่เกิดในราศีสิงห์ฝากไว้นิดนึงช่องทางการติดต่อดูดวงชะตากับผมหมอกฤษณ์ Surely ยังคงเหมือนเดิมครับทั้งเบอร์โทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ แฟนเพจ Facebook เค แอล ไอ ดี เอส ยู อาร์ อี แอล วาย แค่นี้เราก็สามารถที่จะพบปะพูดคุยได้เลยว่ามีเรื่องปัญหาอะไรอยากจะดูดวงอยากจะหาฤกษ์หายามเปิดโรงเปิดร้าน หรืออยากจะไปทำพิธีบวงสรวงตั้งศาลรวมถึงถอนย้ายศาลต่างๆติดต่อสอบถามเข้ามาได้ตามเบอร์หรือโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ มาเริ่มต้นกันนะครับก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะดูภาพรวมๆให้ก่อนแล้วจากนั้นจะมาเจาะเป็นเดือนไปก็คือเดือนเริ่มต้นที่มิถุนายนกรกฎาคมไปสิ้นสุดที่ธันวาคมอย่างที่เรียนไปเมื่อสักครู่นี้เจ้าชะตาราศีสิงห์ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นับจากนี้เป็นต้นไปอยู่ในช่วงเวลาที่คุณจะต้องใจเย็นอย่าใจร้อนอย่าวู่วามทุกอย่างต้องเริ่มต้นค่อยๆเป็นค่อยๆไป เวลางานจะมามันจะมาเองแต่ในช่วงเวลาที่งานมันหดหายมันก็จะค่อยๆเลือนหายไปเฉยๆเหมือนกับเวลาที่น้ำขึ้นน้ำลงบางคนก็จะรู้สึกว่าช่วงเวลาที่มันขึ้นมันคือวูบขึ้นมาเลยแต่พอเวลาแต่พอเวลาที่มันลงน้ำมันลงวูบหายไปเลยเหล่านี้จะปรากฏขึ้นคนราศีสิงห์เนี่ยช่วงนี้จิตใจอาจจะกระวนกระวายกระสับกระส่ายสับสนนิดหนึ่ง บางครั้งก็มักจะหงุดหงิดหรือว่าอารมณ์โมโหได้ง่ายๆบางทีเรื่องเล็กๆน้อยๆก็กลายเป็นเรื่องใหญ่เพราะนั้นคนราศีสิงห์ควรจะต้องระมัดระวังเรื่องของอารมณ์จิตใจของตัวเองให้ดีเพราะว่ามันไม่ได้เป็นแบบที่เราคิดทางด้านการงานหมายถึงว่าโดดเด่นนะคนราศีสิงห์เองในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนเนี่ยก็คือมิถุนายนกรกฎาคมการงานกำลังจะมีโอกาสได้เริ่มต้นงานใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมเป็นงานเก่าๆที่ลูกค้าคนเดิมๆอาจจะเคยมาใช้บริการของเราแล้ววันดีคืนดีเขาหายไปอยู่ๆกลับคืนมาหาในช่วงประมาณมิถุนายนกรกฎาคมพอกลับมาปุ๊บก็พร้อมกับงานก้อนใหญ่เงินก้อนโตมาถึงคนราศีสิงห์เพราะนั้นอย่าเพิ่งกังวลวิตกไป คนเกิดราศีสิงห์เนี่ยในกรณีถ้าเรื่องของอาชีพการงานถามว่าโดดเด่นในเรื่องไหนก็คือคนที่อยู่ในกลุ่มงานอิเล็กทรอนิกส์ คนที่ทำงานเกี่ยวกับพวก เครื่องมือสื่อสารโทรศัพท์มือถือหรือคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของด้านงานบริการทุกอย่างไม่ว่าคุณจะบริการอะไรก็ตามมีการทำให้กับลูกค้าลูกค้ามารับหรือรับบริการลูกค้าอันนี้ถือว่าเด่นเช่นเดียวกันรวมถึงท่านที่อยู่ในกลุ่มงานข้าราชการทหารตำรวจกระทรวงทบวงกรมไหนก็ต้องบอกว่าโดดเด่นไม่แพ้กัน คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็ในปักนี้เนี่ย ท่านที่เกิดราศีสิงห์ในเรื่องของการทำธุรกิจทำการงานก็ต้องเรียนว่าในบางครั้งเนี่ยมันอาจจะมีอุปสรรคมีปัญหาอยู่บ้างแต่ support ดวงดีมากๆคุณกำลังจะมีการเริ่มต้นหรือมีการทำสัญญาอะไรใหม่ๆกับคู่ค้าบางทีอาจจะเป็นคู่ค้าคนเดิมที่เขาหายไปแล้วอยู่ๆกลับมาก็มีการทำสัญญาลงนามกันเพื่อที่จะเป็นลายลักษณ์อักษรให้รู้ว่าจากนี้ไปควรจะต้องบริหารหรือจัดการแบบไหนอย่างไรเหล่านี้ก็จะปรากฏขึ้นนะครับ คนราศีสิงห์ถ้ามองเรื่องของการเงินที่ผ่านมาต้องเรียนว่าอาจจะอยู่ในช่วงเวลาที่ดูเงินติดขัดมีปัญหาบางคนถึงขนาดที่ว่าชักหน้าไม่ถึงหลังมีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายเงินมากแต่ก็ยังหมุนเงินได้ไม่คล่อง หลังจากนั้นเนี่ยพอมันผ่านมาถึงช่วงเดือนมิถุนายนกรกฎาคมคนราศีสิงห์ก็จะกลับกลายเป็นการเงินเริ่มต้นดีขึ้นตามลำดับแต่จะมีอยู่บางช่วงบางจังหวะเช่นว่าเดือนกรกฎาคมอาจจะมีปัญหาเรื่องต้องใช้จ่ายเงินเยอะบ้าง หรือบางทีคำพูดคำจาสัญญาต่างๆยังไม่สามารถที่จะรักษาได้ด้วยว่าการเงินเราอาจจะมีปัญหาติดขัดอยู่ในช่วงเดือนกรกฎาคมเพราะนั้นก็เป็นระยะเวลาสั้นๆก็อย่าเพิ่งกังวลหรือว่าวิตกแต่ประการใดเรื่องของการเงินเป็นแบบนี้และถ้าถามว่าคนราศีสิงห์เนี่ยยังสามารถจัดการบริหารการเงินได้อย่างเข้าที่เป็นระบบอยู่หรือไม่ก็ต้องเรียนตรงๆว่าพอผ่านเดือนกรกฎาคมไปแล้วทุกอย่างจะเริ่มต้นดีขึ้นการเงินของคุณจะหมุนได้คล่องขึ้นหายใจหายคอได้สะดวกมากขึ้นเรื่องราวของการงานเองก็เช่นเดียวกันกรกฎาคมถือเป็นเดือนที่เป็นอริกับคนราศีสิงห์พอสมควรในช่วงปีนี้นะครับ ส่วนเรื่องราวของความรักนะครับเอาแบบรวมๆก่อนเรื่องราวของความรักในช่วงเดือนกรกฎาคมคนราศีสิงห์พึงระวังปัญหาปากเสียงทะเลาะกับคนรักคู่ครอง ในกรณีถ้าแต่งงานแต่งการอยู่กินกันแล้วบางครั้งอาจจะมีเกณฑ์ แยกกันอยู่แต่ไม่ได้ถึงขั้นว่าว่าเลิกราหย่าร้างนะแค่แยกกันอยู่สักพักด้วยเพราะว่าพูดกันคุยกันแล้วมันจะทะเลาะเบาะแว้งกันด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆก่อให้เกิดเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตได้ แต่ก็จะกลับมาคืนดีกันหลังจากเดือนกรกฎาคมผ่านพ้นไปเรื่องความรักเป็นแบบนี้สำหรับคนที่เป็นโสดอยู่ในเดือนกรกฎาคมไม่แนะนำเพราะว่าหากแม้นคุณเจอคนที่คุณรักแล้วคุณรักเขา แล้วก่อให้เกิดความรักที่บริบูรณ์สมบูรณ์พอรอไปในอนาคตก็จะเกิดปัญหาปากเสียงทะเลาะกันรุนแรงเพราะนั้นใครที่เป็นโสดอยู่ในเดือนกรกฎาคมยังไม่เหมาะคนราศีสิงห์ที่จะมีคู่คบคบกันไว้ดีที่สุดนะครับถ้ามองเรื่องของสุขภาพร่างกายชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนกรกฎาคมเริ่มต้นตั้งแต่วันที่สามกรกฎาคมเป็นต้นไปคนราศีสิงห์พึงระวัง โรคเกี่ยวกับเรื่องของหัวใจหลอดเลือดนะครับรวมถึง โรคหอบหืดโรคภูมิแพ้ต่างๆยิ่งถ้าใครอยู่ในกรุงในต่างประเทศเราเป็นเมืองร้อนนะครับเวลาไปอยู่ในประเทศที่มันเป็นอากาศเย็นมีหิมะลงอาจจะมีภูมิแพ้หรืออาจจะมีการหายใจในระบบทางเดินหายใจไม่ค่อยจะสู้ดีเพราะฉะนั้นในช่วงเดือนกรกฎาคมถือเป็นเดือนที่มีอุปสรรคปัญหาพอสมควรทีเดียวเรื่องของการงานคนที่ทำงานบริษัทห้างร้านทั่วไปเดือนนี้จะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานทะเลาะเบาะแว้งกันหรือในกรณีจะไปเจรจาธุรกิจพูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่เดือนนี้ไม่เหมาะในกรกฎาคมนะครับจะเป็นแบบนี้ สุขภาพร่างกายก็อย่างที่ผมเรียนไปเมื่อสักครู่นะครับอุบัติเหตุเคราะห์หามอย่างไรจะเกิดขึ้นจากความใจร้อนหัวร้อนไม่สามารถที่จะควบคุมภาวะอารมณ์ตัวเองได้ ก่อให้เกิดปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับคนรอบข้างได้ง่ายเพราะนั้นเดือนกรกฎาคมถือเป็นเดือนที่ไม่ค่อยจะสู้ดีแต่มีแค่เดือนเดียวก็คือกรกฎาคมพอหลังจากนั้นทุกอย่างก็จะเริ่มต้นบริบูรณ์สมบูรณ์ไปหมดเลย แล้วเดี๋ยวผมมาไล่ให้ฟังว่าในแต่ละเดือนหลังจากกรกฎาไปแล้วเนี่ยจะเป็นอย่างไรแต่ก่อนอื่นมันต้องเริ่มต้นที่มิถุนายนนะครับ มาเริ่มต้นกันในช่วงเดือนมิถุนากรกฎานะครับแล้วเราจะไล่กันไปทีละเดือนมิถุนากรกฎาที่จะถึงในช่วงอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ คนราศีสิงห์กำลังจะมีเกณฑ์เริ่มต้นธุรกิจหรือทำงานใหม่ๆการงานของคุณหลังจากที่มันกร่อยมานานเริ่มที่จะมีนิมิตหมายที่ดีคู่ค้าหรือคนที่เคยทำธุรกิจกับเราเริ่มมีโอกาสที่จะกลับมาคุยมีโอกาสที่จะได้เดินทางพบปะหรือลงนามเซ็นสัญญารวมถึงอาจจะมีการร่างแผนนโยบายเกี่ยวกับเรื่องของการงานในช่วงเดือนมิถุนากรกฎาคมแต่ก็ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าถ้าจะทำสัญญาอะไรต่างๆก็ตามเรื่องของการงานรับปากหรือไม่รับปากในเดือนกรกฎามิถุนาควรจะให้สำเร็จเสร็จสิ้นก่อนวันที่สามกรกฎาคมจะดีที่สุด ในกรณีถ้าเราจะไปทำธุรกรรมทางการเงินหาผู้หลักผู้ใหญ่ในช่วงเดือนมิถุนากรกฎาคมต้องทำให้เสร็จในช่วงเดือนมิถุนา ยิ่งถ้าเป็นเงินก้อนโตๆเนี่ยภายในมิถุนายนเนี่ยควรจะต้องทำให้สำเร็จแต่ถ้าจะได้ในช่วงเดือนกรกฎาคมคุณจะต้องรอช่วงประมาณวันที่ สิบสาม สิบสี่ ไปแล้ว จึงจะมีการเดินเรื่องใหม่อีกรอบหนึ่ง เพราะนั้นถ้าหากให้ดีก็ควรจะเริ่มต้นในช่วงมิถุนาจนกระทั่งถึงวันที่ สิบสอง สิบสาม อาจจนจนถึงวันที่สามมิถุมิกรกฎาคมจะดีที่สุด เอาง่ายๆว่าถ้าจะเดินเดินเรื่องของการเงินทำธุรกรรมทางการเงินเนี่ยเดือนมิถุนาไม่จบก็ขอให้จบในช่วงวันที่สามกรกฎาคมถ้าผ่านจากนั้นแล้วเนี่ยมันจะยืดเยื้อจะต้องรอช่วงประมาณกลางๆเดือนไปแล้วจึงจะสามารถไปต่อได้ หากของความรักชีวิตหรืออุปสรรคปัญหาในช่วงเดือนมิถุนากรกฎาคมดูเหมือนจะผ่านพ้นได้ด้วยดีแต่พอเข้าสู่ช่วงวันที่สามกรกฎาคมอาจจะมีเรื่องไม่ค่อยจะชอบมาพากลปรากฏขึ้น สำหรับคนที่เป็นพนักงานบริษัทห้างร้านทั่วไปเดือนกรกฎาคมมิถุนาเนี่ยดีไม่มีปัญหาเพราะฉะนั้นเราไม่พูดถึงผ่านไปเลยกรกฎาคมสามกรกฎาคมถึงวันที่สิบสาม สิบสี่กรกฎาคม เป็นช่วงเวลาที่มีอุปสรรคมีปัญหาไม่ค่อยราบรื่นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างไม่เป็นไปแบบที่เราคิด เวลามีการพูดคุยอะไรกันก็ตามเพื่อนที่เราสนิทแค่ไหนก็ตามเรื่องบางสิ่งบางอย่างไม่ควรที่จะเอาไปบอกหรือไปคุยกับเพื่อนคนคนนั้นเพราะมันจะกลายเป็นรอยรั่วเป็นอุปสรรคที่ทำให้เรากับเขาเกิดการแตกแยกหรือว่าทะเลาะกันได้ในที่สุดด้วยเพราะว่าสิ่งที่เราพูดกับเขาในวันนี้ ช่วงประมาณสามกรกฎาคมมันจะก่อให้เกิดกลายเป็นความที่ไม่ลับ มีการแพร่กระจายข่าวเนี่ยไปทั่วๆแล้วคราวนี้เราคนที่เป็นคนบอกข่าวเขาก็จะกลายเป็นคนที่ถูกมองในแง่ลบไม่ค่อยจะสู้ดี ในเดือนกรกฎาคมเป็นเดือนที่ไว้เนื้อเชื่อใจคนอื่นยากเรื่องของการเงินเนี่ยถือว่าสำคัญมากหากแม้คุณให้ใครหยิบยืมเงินในช่วงเดือนกรกฎาคมโอกาสที่คุณจะได้เงินคืนเป็นเรื่องที่ยากมากๆเพราะนั้นเนี่ยเดือนนี้ให้ได้แต่เดือนหน้ามิถุนาเดือนกรกฎาคมเนี่ยควรจะต้องชะงักรอไปประมาณสิงหาแล้วค่อยว่ากันจะดีที่สุดนะครับ สุขภาพร่างกายในเดือนกรกฎาคมไม่ค่อยจะสู้ดีนักเกิดปัญหาเกี่ยวกับระบบหัวใจหลอดเลือดหรือบางครั้งโรคระบบภูมิคุ้มกันทางเดินหายใจหอบหืดพึงต้องระวังมีเกณฑ์ที่จะไปหาหมอหาหมอหรือเกิดเคราะห์อุบัติเหตุได้ง่ายจากการทะเลาะเบาะแว้งหรือหัวร้อนยิ่งถ้าใครที่อยู่ในกลุ่มงานด้านการ driver หรือขับรถต่างๆอันเนี้ยต้องเรียนว่าพักผ่อนให้เพียงพอคุณจะมีโอกาสเกิดประสบอุบัติเหตุได้ง่ายอันเกิดขึ้นจากบางทีหลับในบ้างหรือบางทีเฉี่ยวชนกันแล้วเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันรุนแรงเพราะฉะนั้นต้องระวังความรักเดือนมิถุนาเดือนกรกฎาคมเนี่ยความรักอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ เราควรจะหาโอกาสไปทำบุญไหว้พระจะดีที่สุดในช่วงเดือนนี้เป็นเดือนที่จะต้องทำบุญโดยการหาโอกาสไปไหว้พระสวดมนต์หรือว่านั่งสมาธิให้เยอะๆแล้วบุญตรงนี้กุศลตรงนี้มันจะทำให้เรามีสติมากยิ่งขึ้นในเดือนกรกฎาคมเป็นเดือนที่ไม่ค่อยจะสู้ดีเดือนเดียว หลังจากนั้นพอเข้าสู่เดือนสิงหานะครับเดือนสิงหาคมหลายอย่างเริ่มเปลี่ยน ทุกอย่างเริ่มปรับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานก็เริ่มที่จะเข้าที่เข้าทาง ใครที่กำลังอยากจะหางานอยากจะย้ายงานพนักงานบริษัทห้างร้านเดือน อ่าอ่าสิงหาคุณไปต่อได้สบาย ใครที่กำลังมีอุปสรรคปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินคุณจะได้รับการช่วยเหลือการพูดคุยเจรจากับผู้หลักผู้ใหญ่ มักจะประสบความสำเร็จในเดือนสิงหาคมเป็นต้นไป คนราศีสิงห์ท่านใดหากแม้นอยากจะไปทำธุรกรรมทางการเงินเดือนสิงหาคมคุณลุยได้เลย ถ้าเรื่องของการงานคุณกำลังจะลงมือทำงานบางสิ่งบางอย่างซึ่งเป็นงานใหญ่พอสมควรงานนี้จะนำความสำเร็จรุ่งเรืองรุ่งโรจน์มาแก่คนราศีสิงห์ในช่วงเดือนสิงหาคมซึ่งเป็นเดือนเกิดโดยตรงเลยเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นช่วงเวลาดีๆความรักคุณมีโอกาสได้เจอคู่มีโอกาสได้เจออ่าคนที่เป็นเนื้อคู่บางทีอาจจะมาจากต่างถิ่นแดนไกลมาจากต่างประเทศหรืออาจจะเป็นลูกครึ่งก็เป็นไปได้เราเนี่ยจะปรากฏขึ้นสำหรับท่านใดที่แต่งงานแต่งการกันมาแล้วยังไม่มีลูกสืบสกุลในช่วงเดือนสิงหาคม คุณจะมีเกณฑ์ตั้งท้องตั้งครรภ์และที่สำคัญที่สุดเนี่ยลูกที่เกิดมาเนี่ยเป็นอภิชาตบุตรด้วยว่านอนสอนง่ายนำโชคลาภมาให้กับผู้เป็นพ่อเป็นแม่ตั้งแต่อยู่ในครรภ์ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีการเงินคุณผ่านพ้นได้สบายการจะลงทุนทำอะไรในช่วงเดือนสิงหาคมเป็นเดือนที่เหมาะสมขยับขยายกิจการทำได้หรือเราจะไปกู้แบงก์กู้ธนาคารในช่วงเดือนสิงหาคมคุณทำได้เลยอุปสรรคปัญหาต่างๆคลี่คลายไปในทางที่ดี สุขภาพร่างกายชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนสิงหาคมซึ่งเป็นเดือนเกิดถือว่าคุณบริบูรณ์สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กำลังกายกำลังใจของคุณมาเต็มพร้อมในการที่จะลุยไปในอนาคตต่อไปข้างหน้าเพราะนั้นคนราศีสิงห์ผ่านช่วงวิกฤตของชีวิตไปแล้ว ผู้หลักผู้ใหญ่ให้โชคให้คุณ เป็นเวลาดีที่คุณจะหาโอกาสไปทำบุญบางครั้งเนี่ยยิ่งไปทำบุญมันก็จะยิ่งส่งผลเหมือนกับต้อนรับสิ่งดีๆเข้ามาชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนสิงหาคมเดือนเกิดให้ทำบุญด้วยการถวายหนึ่งข้าวสารหรือพวกอาหารแห้งให้กับโรงทานโรงครัวไม่ว่าจะเป็นวัดสายพระป่าต่างๆผมแนะนำเลยไม่ว่าจะเป็นข้าวสารไม่ว่าจะเป็นไข่เป็นปลากระป๋องเป็นมาม่าทุกอย่าง ถวายได้เลยไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นข้าวสุกให้ถวายสัก สิบห้าโลยี่สิบโลหรือเป็นตันก็ได้สุดแท้แต่ว่าเรามีกำลังทรัพย์มากแค่ไหนแต่ถ้าเรายังไม่สามารถไปทำได้ก็สามารถโอนเงินไปทำบุญบริจาคไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลสงฆ์โรงพยาบาลมูลนิธิโรคหัวใจหรือจะเป็น โครงการชัยพัฒนาก็ได้นะครับก็คือโครงการของในหลวงนะครับชัยพัฒนานะครับอย่างนั้นได้หมดเลยสิ่งไหนที่เป็นบุญกุศลเราสามารถทำได้ที่สำคัญช่วงเดือนสิงหาคมเป็นเดือนเกิดหาโอกาสหมั่นไหว้พระสวดมนต์เจริญสมาธิภาวนาหรือหากแม้นเราปลีกตัวได้นะครับไปถือศีลกินเจซะหน่อยรับรองได้เลยว่าคุณจะรับสิ่งดีๆเข้ามาแน่นอน คราวนี้พอหลังจากสิงหาผ่านไปเราก็มาดูกันยากันยานี่ก็ยังเป็นเดือนเกิดของคนราศีสิงห์อยู่เดือนนี้ลูกค้าการงานของคุณโดดเด่นมากกำลังจะมีเกณฑ์ขยับขยายพนักงานบริษัทห้างร้านมีโอกาสที่คุณกำลังจะได้รับการโปรโมทเรื่องขั้นเลื่อนตำแหน่ง สำหรับคนที่อยู่ในกลุ่มงานราชการแล้วอยากจะขอย้ายกลับไปภูมิลำเนาเดิมในช่วงเดือนนี้คุณจะมีเกณฑ์ย้ายได้สำเร็จผู้หลักผู้ใหญ่พร้อมที่จะช่วยเหลือ เพราะฉะนั้นเวลาที่คนราศีสิงห์ท่านใดอยากจะขยับขยายอยากจะย้ายกลับมายังภูมิลำเนาของตัวเองหลังจากที่ออกไปจากข้างนอก สี่ถึงห้า ปีในช่วงเดือนกันยายนคุณสามารถลงมือทำได้เลยทำเรื่องเอกสารทุกอย่างจะบรรลุวัตถุประสงค์ที่คุณต้องการ การเข้าไปพูดคุยเจรจาเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อคุยเรื่องโปรเจกต์งานหรือเริ่มต้นงานใหม่ๆสำเร็จดังที่ปรารถนาในช่วงเดือนกันยายนถือว่าเป็นเดือนที่ดีการงานของคุณก้าวหน้าอยากเปลี่ยนงานอยากย้ายงานคุณจะได้เจองานที่ดีๆหรือบางคนอยากจะกลับไปทำงานที่บริษัทเก่าที่จากมานานหรืออยากจะไปทำธุรกิจแบบเดิมๆที่เราเคยทำอยู่แนวโน้มประสบความสำเร็จมีหรือบางบางท่านอาจจะมีโอกาสได้กลับมาสานต่อทำธุรกิจที่พ่อแม่ทำไว้ให้แล้วถือเป็นช่วงเวลาที่การงานของคุณอาอยู่ในทิศทางที่บริบูรณ์สมบูรณ์มากยิ่งขึ้น การเงินในช่วงนี้มีการลงทุนเพิ่มขึ้นมีเกณฑ์การเดินทางพบปะหรือว่าเข้าออกสถาบันการเงินค่อนข้างที่จะถี่มากขึ้น การขยับขยายเกณฑ์การที่จะเริ่มต้นหรือว่าเพิ่มทุนในการผลิตสูงขึ้น ขณะเดียวกันเนี่ยคนราศีสิงห์เองเนี่ยนะครับในช่วงเดือนกันยายนคุณยังมีโปรเจกต์งานใหม่ๆปรากฏเข้ามาด้วย ซึ่งต้องบอกว่าอาจจะใช้เงินหลายล้านบาทนี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคนราศีสิงห์ในช่วงเดือนสิงหากันยาซึ่งเป็นเดือนเกิด และถ้ามองเรื่องราวของความรักช่วงเดือนนี้ความรักของคนราศีสิงห์ไม่ค่อยโดดเด่นนักด้วยเพราะคุณเนี่ยเอาเวลาทั้งหมดที่มีให้กับเรื่องของการงานเรื่องของการเงินเรื่องของโปรเจกต์เรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่เรื่องของการเดินทางพบปะโน่นนี่นั่น หากมองเรื่องของสุขภาพร่างกายคุณฟิตเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์คุณไม่มีเรื่องที่จะต้องกังวลใจแต่สิ่งหนึ่งเลยคนราศีสิงห์ต้องระวังคือ ภาวะอารมณ์ที่ร้อนหรือบางทีเป็นคนขี้หงุดหงิดก็ยังคงจะส่งผลอยู่แต่ว่ามันแค่ดาวลงนิดหน่อยเท่านั้นเองเป็นประมาณนี้นะครับ หากมองเรื่องของเคราะห์อุบัติเหตุอย่างผมอย่างที่ผมเรียนไว้ว่ากันยาตุลาคุณผ่านพ้นทุกอย่างแล้วเพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาอะไรการที่จะเดินทางไปทำอะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นหรือเปลี่ยนงานใหม่คนราศีสิงห์ทำได้เลยในช่วงเดือนสิงหากันยานี้นะครับ คราวนี้มาต่อกันในเดือน ตุลานะครับ ตุลานี่เป็นเดือนที่คนราศีสิงห์เนี่ยเหมือนกำลังมีแรงจูงใจให้ทำอะไรบางอย่าง ซึ่งคุณกำลังตัดสินใจอยู่ว่าเฮ้ยเอาไงดีทำดีไหมหรือว่าไม่ทำหรือว่าจะชะลอไปก่อน จริงๆแล้วเนี่ยผมจะต้องเรียนคุณราศีสิงห์อย่างนี้ว่าช่วงเดือนตุลาคมเป็นเดือนที่คุณเกิดความลังเลไม่ค่อยสบายใจก็อย่าเพิ่งตัดสินใจ รอให้มันเข้าสู่ช่วงกลางๆเดือนหรืออาจจะประมาณวันที่ยี่สิบไปแล้วของเดือนตุลาคมคุณค่อยเริ่มต้นจะดีที่สุดถ้ามองเรื่องของการงานโดดเด่นกับคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับพวกเครื่องมือสื่อสารโทรศัพท์มือถือพวกสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามที่เป็นสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ดีหมดทุกอย่างเครื่องทรงเครื่องเสียงสินค้าเรื่องของการงานด้านพิธีกรดารานักร้องนักแสดงเดือนนี้ถือว่าเด่นมาก มีงานเข้ามาเยอะบางคนอาจจะมีงานโกอินเตอร์ต่างประเทศแล้วงานในเมืองไทยเรากำลังแบบบูมเต็มที่เลย คราวนี้ เรากำลังตัดสินใจว่าเฮ้ยทำยังไงดีเวลามันมันเหมือนกระชั้นชิดเหลือเกินจะตัดสินใจแบบไหนเหล่านี้จะปรากฏขึ้นในช่วงเดือนตุลาถือว่าเป็นนาทีทองเป็นเดือนทองของคนที่อยู่ในกลุ่มงานด้านศิลปะการบันเทิงนักพูดหรือคนที่เป็นพิธีกรนักร้องนักแสดงถือว่าโดดเด่นรวมถึงคนที่อยู่ในแวดวงสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆถ้ามองในเรื่องของการเงินคุณมีเงินก้อนหนึ่งที่อยากจะเอาไปลงทุนทำอะไรสักอย่างหนึ่งกำลังมองหาอยู่ว่าจะทำอะไรแต่พอคุณหาเจอปั๊บคุณก็จะวางเงินตรงนี้ไว้ก่อน แล้วก็มาพิจารณาโน่นนี่นั่นสุดท้ายคุณก็จะตัดสินใจไม่ได้ใครพูดอย่างงี้มาใครพูดอย่างนี้มาคุณเชื่อหมด คือเอาไงดีไม่ได้เป็นตัวของตัวเองในช่วงเดือนตุลาคมเพราะคุณคิดหลายอย่าง อย่าตัดสินใจอะไรในกรณีถ้าเรายังไม่มั่นใจไม่ว่าใครจะพูดอะไรมาก็ตามหรือโปรเจกต์เราของหรือโปรเจกต์งานของเราจะได้รับการอนุมัติเห็นชอบจากผู้หลักผู้ใหญ่ยังไงก็ตาม คนราศีสิงห์จะต้องประวิงแล้วก็รอไปก่อนรอให้ทุกอย่างมันเคลียร์เอาเป็นว่าหลังวันที่ยี่สิบถ้ามันโอเคแล้วค่อยเริ่มลงมือทำจะดีที่สุดความรักในช่วงนี้ต้องเรียนว่าคนราศีสิงห์ให้เวลากับเรื่องของการงานการเงินเยอะ พึงต้องระวังแต่ว่าไม่ได้หมายถึงว่าจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันแค่บางทีพูดแล้วมันจะต้องพูดซ้ำพอพูดซ้ำบ่อยๆเข้ามันก็จะกลายเป็นหงุดหงิดพอหงุดหงิดปุ๊บพื้นฐานมันเดิมมีอยู่แล้วคืออารมณ์มันหงุดหงิดง่ายก็จะก่อให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่มันก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรเพียงแต่มันจะรู้สึกรำคาญเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นความรักอาจจะไม่ค่อยเด่นนักสำหรับท่านใดที่กำลังอยากจะมีแฟนสักคนหนึ่งคุณจะมีเกณฑ์ได้พูดคุยสื่อสารผ่านทางโลกอินเทอร์เน็ตเพราะฉะนั้นถือเป็นเรื่องที่ดีอยู่นะนะครับทางด้านความรักเพียงแต่ว่าคุยกันนานๆแล้วมันจะเกิดการทะเลาะกัน สุขภาพร่างกายพึงระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของภาวะหูหรือสายตา รวมถึงบริเวณหัวไหล่สองข้างอาจจะมีปัญหาไม่ค่อยจะสู้ดีแล้วก็ข้อนิ้วต่างๆนะครับคนราศีสิงห์ต้องระวังในช่วงเดือนตุลาคราวนี้มาดูเดือนสองเดือนสุดท้ายก็คือพฤศจิกาธันวานี่ผมจะรวมกันไปเลยนะครับพฤศจิกาธันวาอยู่ในช่วงเวลาที่คนราศีสิงห์กำลังวางแผนต่อไปในอนาคตถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่าจะต้องทำแบบไหนจะต้องทำอย่างไรเดือนนี้ยังไม่ได้มีแนวคิดที่อยากจะลงทุนทำอะไรเพิ่มเติมแต่คุณกำลังกอบโกยในเรื่องของผลประโยชน์หรือกำไรที่มีอยู่ทั้งหมด เพื่อที่จะนำเงินที่ได้เอาไปลงทุนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่กำลังจะถึงนั่นถือว่าคนราศีสิงห์เนี่ยมีเกณฑ์การวางแผนค่อนข้างที่จะมีวิสัยทัศน์แล้วที่สำคัญคุณก็ยังบูรณาการกับทุกๆท่านด้วยนะครับคนที่เป็นพนักงานบริษัทห้างร้านในช่วงเดือนตุลาพฤศจิกายนคุณจะได้รับความเห็นอกเห็นใจจากผู้หลักผู้ใหญ่ จนกระทั่งว่าท่านพร้อมที่จะโปรยโบนัสให้คุณได้อย่างงามเลยทีเดียวแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือคุณจะกลายเป็นลูกรักของคนที่เป็นเจ้านายของคุณเลยกลายเป็นที่อิจฉาของคนทั่วๆไปเพราะฉะนั้นช่วงเดือนพฤศจิกายนธันวาเป็นเดือนที่บริบูรณ์สมบูรณ์อีกเดือนหนึ่งของคนราศีสิงห์เลย มองเรื่องของการเงินคุณเป็นคนดีว่านอนสอนง่ายผู้หลักผู้ใหญ่รักชอบพร้อมที่จะหยิบยื่นโอกาสดีๆให้แล้วถ้าคนก็ แล้วถ้าคนราศีสิงห์ท่านใดในช่วงเดือนตุลาพฤศจิกาเอออยากจะได้เงินมาทำนู่นทำนี่สักหน่อยไปเข้าแบงก์ธนาคารคุณสำเร็จหรืออาจจะรอในเรื่องของการเงินจากโชคลาภวาสนาก็มีมาถึงเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นในช่วงปลายปีเดือนตุลาพฤศจิกายนเนี่ยถือว่าโชคลาภแวะเวียนมาถึงคนราศีสิงห์นะ ความรักคุณจะได้เจอคนที่อายุน้อยกว่าและที่สำคัญที่สุดเขาเป็นคนที่น่าคบมากๆเป็นคนพูดจาดี friendly มาก แล้วก็ดูอารมณ์ความรู้สึกต่างๆดูจะเป็นคนที่ใจเย็นสุขุมดูเป็นผู้ใหญ่บางครั้งแม้จะอายุนิดเดียวแต่คำพูดคำจาทุกอย่างดูเป็นผู้ใหญ่ดูกระฉับกระเฉงดูน่าเกรงขามเป็นคนที่ดูสุขุมอ่อนนุ่มคือทุกอย่างรวมอยู่ในตัวของคนคนนี้ ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายก็ตามคุณจะมีโอกาสได้เจอคนที่อายุน้อยกว่าแล้วที่สำคัญเขาเป็นคนที่มีความพร้อมบริบูรณ์รูปร่างหน้าตาคำพูดคำจาฐานะการเงิน ทุกอย่างโอเคหมด สุขภาพร่างกายไม่ได้มีอะไรต้องห่วงครับแต่ว่าพึงระวังข้อศอกบั้นเอวข้อเข่าไม่ค่อยดี มันก็ไม่ได้รุนแรงถึงขนาดที่ว่าต้องไปแอดมิดนะฮะเพียงแค่คุณอาจจะรู้สึกรำคาญกับการเจ็บปวดที่มันเดินเหินไม่ค่อยสบายเท่านั้นเองบางครั้งก้มๆเงยๆนิดๆหน่อยก็โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยก็จะเกิดขึ้นแบบนี้เพราะนั้นชาวราศีสิงห์อย่าได้ไปซีเรียสกับมัน เรื่องของอุบัติเหตุเคราะห์หามยามร้ายในช่วงเดือนตุลาพฤศจิในช่วงพฤศจิกาธันวาไม่ได้ปรากฏว่าจะมีจะมีเดือนเดียวก็คือเดือนกรกฎาคมเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นโดยภาพรวมผมมองว่าคนราศีสิงห์เนี่ยถ้าผมจัดอยู่ในกลุ่มอันดับที่เท่าไหร่ผมก็คงจะต้องโยนโยนไปที่กลุ่มอันดับที่ห้าเพราะว่ายังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของภาวะอารมณ์ที่ควบคุมได้ยากอยู่แต่ถ้าเรื่องของการงานคนราศีสิงห์เด่นครับในช่วงตั้งแต่วันนี้ไปจนกระทั่งถึงสิ้นปีคนเก่าลูกค้าเดิมจะกลับมางานเดิมๆจะมาการเงินของคุณหลังจากที่ติดหนึบมานานก็จะเริ่มต้นคลี่คลายไปในทางที่ดีหลังเดือนกรกฎาคมไปแล้วความรักก็ลงตัวลงเอยนะครับมีลูกมีหลานสืบสกุลต่อไปสุขภาพร่างกายหลังจากที่คุณผ่านอะไรมาเยอะคุณก็สามารถที่จะบริหารจัดการร่างกายของคุณได้อย่างเป็นระเบียบระบบ ในเรื่องของเคราะห์หามยามร้ายก็เช่นเดียวกันหลังเดือนกรกฎาคมไปแล้วทุกอย่างก็ลงตัวมากยิ่งขึ้นอุบัติเหตุเพศภัยต่างๆก็ไม่ค่อยจะมีแต่สิ่งหนึ่งเลยที่คนราศีสิงห์จะต้องทำคือ ไหว้พระสวดมนต์เจริญสมาธิภาวนาเหล่านี้เป็นสิ่งที่คนราศีสิงห์จะต้องหมั่นสร้างหมั่นทำแล้วบุญตรงนี้จะนำพาให้คนราศีสิงห์เนี่ยพบเจอกับเรื่องราวดีๆทั้งหมด เพราะฉะนั้นคนราศีสิงห์ท่านใดที่กำลังเจออุปสรรคปัญหาอยู่อย่ากังวลใจนะครับดวงของคุณกำลังมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องราวทางการงานการเงินกำลังจะเริ่มต้นดีขึ้นเพราะฉะนั้นสู้ๆและทุกอย่างจะผ่านพ้นได้ด้วยดีเป็นประมาณนี้นะครับ เหล่านี้ทั้งหมดเป็นการทำนายดวงชะตาเจาะลึกให้คนที่เกิดในราศีสิงห์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ไปถึงสิ้นเดือนธันวาคม สำหรับท่านใดที่เกิดราศีสิงห์แล้วต้องการอยากจะตรวจเช็คดวงชะตาของตัวเองแบบ exclusive กับผมหมอกฤษณ์ Surely ก็ติดต่อเข้ามาได้ตามเบอร์หรือ ไอ ดี ไลน์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้หรือหากต้องการอยากจะได้หมอพราหมณ์ไปทำพิธีบายศรีสู่ขวัญย้ายศาลตั้งศาลถอนศาลหรือจะบวงสรวงอะไรต่างๆก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับรวมถึงใครที่เกิดราศีสิงห์แล้วมีงานแต่งงานบวชอยากได้หมอพราหมณ์ไปทำพิธีสู่ขวัญติดต่อเข้ามาได้เช่นเดียวกัน พร้อมนะครับรับงานทั่วราชอาณาจักรเอาละครับ กับราศีสิงห์มหาเฮงอันดับที่ห้าลากันไปแล้วแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่กับเจาะลึกดวงชะตาราศีอะไรนั้นเดี๋ยวค่อยไปลุ้นกันวันนี้มีความสุขมากๆมีโชคมีลาภนอนหลับฝันดีสวัสดีทุกๆท่านสวัสดีครับ